กลับเข้าสู่ช่วงรับเชิญยามเช้าในวันนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูโครงการดีๆนะครับ เป็นโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนจากสโมสรโรตารี่ Phitsanulok นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมีการพูดคุยทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับสำหรับท่านแรกนะครับ ท่านนายกรับเลือกสโมสรโรตารี่ Phitsanulok ครับ นายกชวิตาสิมัสอ่าขออภัยครับชิอ่าสิมัสเสถียรนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งท่านนะครับ มาจากประเทศแคนาดา คุณซามัวโจนวาอ่าวาลาวา หรือว่าชื่อไทยนะครับ คุณบดินทร์เดชาวาลาวา มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ ขอสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โฮ ตื่นเต้นเนาะ ชาวต่างชาติมาหน้าตาน่ารัก <chuckles> จมูกโด่ง
ครับ ใช่ครับ
เออ
<laughs> เอา Welcome to Thailand แล้วกันนะครับอ่ะต้อนรับ
อ่าต้องยกหน้าที่นี้ให้สตางค์นะ
เข้าสู่ประเทศไทยก่อนที่จะคุยกับฝรั่งนะครับ
อืม
ขอคุยกับท่านนายกรับเลือกก่อนละกันว่า
ค่ะ
การทำงานของทางสโมสรโรตารี่ในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ สโมสรโรตารี่ก็คือเป็นโครงการที่เรียกว่าบำเพ็ญประโยชน์นะคะ
ค่ะ
อืม
โรตารี่จะเป็นองค์กรสาธารณะที่ เอ่อ ช่วยเหลือ
ค่ะ
ผู้ด้อยโอกาส เอ่อเรียกว่าเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์
อืม
อื
ค่ะ
ม
ในส่วนของสโมสรโรตารี่ Phitsanulok ก็จะเป็นสโมสรที่ สิบเอ็ด ของประเทศไทย
ค่ะ
ครับ
เอ่อ โครงการก็จะมีอยู่หลายโครงการค่ะ
อืม
แต่สำหรับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องโครงการของนักเรียนแลกเปลี่ยน
อืม ครับ
นะคะ
ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนักเรียนของสโมสรโรตารี่เนี่ย มีคุณสมบัติในการรับแลกเปลี่ยนอย่างไรบ้างอะครับ
ค่ะ เด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยเราจะรับอายุตั้งแต่ สิบ สิบหก
สิบหก
ถึงไม่เกิน สิบเก้า
อืม
คือ คือรับเข้าแล้วก็ส่งออกค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เด็ก เอ่อ ที่เข้ามาอย่างนี้เขาเรียกว่า วาย อี Inbound
ครับ
Youth Exchange ก็คือเป็น
อืม
Inbound เข้ามา
ค่ะ
อ่า ตอนนี้เด็กกำลังจะเริ่มกลับนะคะ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งของเราที่ก็จะเป็นออกไป
อืม
เขาเรียกว่า วาย อี Outbound
อืม
ค่ะ แล้วก็ส่วนที่ของเราที่ออกไปอยู่ต่างประเทศก็กำลังจะกลับมาค่ะ ช่วงกลับมาเขาเรียกว่า วาย อี Rebound ก็คือกลับ
อืม
กลับเข้ามา ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของการ เอ่อ รับสมัครนะคะ รับสมัครเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนที่สนใจอยากจะไปแลกเปลี่ยนอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ คือเรา เราส่งไปเยอะไหมคะ หรือว่ารับมาเนี่ยเยอะมากน้อยขนาดไหนคะ?
เอ่อ ปีนี้เข้ามาทางภาคเหนือนี่ประมาณ สาม สามสิบ กว่าคนค่ะแต่ปีแต่ที่
อ๋อเยอะเหมือนกัน
สามสิบสี่
จะออกเท่าไรนะคะ
สามสิบสี่คนครับ
สามสิบสี่ คน จำได้ด้วย
ภาษาไทยก็ยังชัดเป๊ะนะ
ใช่นะครับ
แต่ที่จะออกไปปีนี้ประมาณกรกฎาสิงหาเนี่ยนะคะ เอ่อ ออกไปก็ สามสิบ กว่าคน แต่เข้ามาจะเยอะค่ะ ปีนี้ สี่สิบห้า คน
โอ้โฮ
อ๋อ
ของ Phitsanulok นี่ สิบเจ็ด คนเยอะมากค่ะ
เยอะนะครับ
อื้อฮือ
ในเรื่องของการคัดเลือกที่ส่งเด็กไทยไปต่างประเทศเนี่ย ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนอกจากอายุแล้ว คุณพ่อคุณแม่ต้องเป็น เอ่อ สมาชิกในสโมสรหรือ Rotary หรือเปล่าครับ?
เอ่อ ส่วนใหญ่ถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นสมาชิกก็
ค่ะ
ก็จะได้ จะได้เปรียบ
อืมมีสิทธิพิเศษ
ค่ะจะได้เปรียบค่ะ ก็คือต้องสอบค่ะ
ค่ะ
ต้องสอบ อ่า คัดเลือกค่ะ
โอ้ ยากเหมือนกันนะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ต้องมีเกรดว่าจะต้องมีเกรดอยู่ในระดับ
ขั้นต่ำเท่าไร อืม
เท่าไร อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะมีเกรดแล้วก็สมัคร
อืม
แล้วก็สอบ มีสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษด้วย ถ้า ถ้า อ่า ใครที่สนใจอยากจะไปอยู่ประเทศที่เรียกว่าใช้ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ก็จะต้องไปสอบ โทอิค
อืม
ค่ะ
อืม
ให้ ให้ได้คะแนนภาษาอังกฤษดี แต่ก็มี
ค่ะ
มีหลายประเทศนะคะที่ ที่ไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ส่วนใหญ่น้อง ๆ เลือกไปประเทศไหนคะ อย่างคนไทยเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่
คนไทยเหรอคะ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกไปทางอเมริกา แคนาดา
อืม
อืม
ค่ะ
เอ่อ ฝรั่งเศสค่ะ ก็จะมี อ่า อเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส บราซิล เม็กซิโก
ค่ะ
ครับ
อืมหลายประเทศเลย
หลาย ๆประเทศอยู่ค่ะ
อืม
ไปสัมภาษณ์
คือเราสามารถเลือกได้ หรือว่าเลือกไม่ได้ แล้วแต่เขาจะส่งเราไป
ถ้าเราสอบได้คะแนนดี ก็ได้
อ๋อ มี
อ๋อมีสิทธิ์
ประเทศที่เรา
โอกาส มี
เลือก
เลือกค่ะ
โอกาสที่เราจะเลือก
ค่ะ
อืมอะ
อืมได้เยอะ
เดี๋ยวมาถามตัว เป็น ๆ กันบ้าง
Speak English Speak English <laughs> ภา
ครับ Good morning ครับ
<laughs> Good morning.
ษา
ครับเอ่อ
Morning
please สวัสดี
ครับ
for our audience
สวัสดีครับ
ครับ Introduce yourself in Thai please.
<laughs> อ่าภาษาไทย
Yes.
เอ่อเอาชื่อภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
เอาภาษาไทยก่อน
โอเค
<chuckles>
โอเค
ไทยก็
อ่าแล้วก็ผมชื่อแซมมาจากแคนาดาแล้วเอ่อภาษาไทยชื่อบดินทร์เดชาอ่ามาจากแคนาดาอยู่ที่นี่ต้องสิบเอ็ดเดือนแล้วและนี่เป็นแม่ที่หนึ่งมีครอบครัว
อ๋อ เป็นแม่ที่หนึ่ง
แซมครอบครัวใช่และนี่เป็นแม่ที่หนึ่งอยู่กับครอบครัวที่แซมตรงนี้
ครับ
อืม
และอ่า yeah
อืม
ใช่เลย
ครับ
อือฮึ
Why did you decide to come here?
เอ่อ
ทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่ เดี๋ยวขออนุญาต
ใช่
translate ด้วยนะ
อ่า <laughs> โอเค
<laughs> ขออนุญาตแปลเอาครับครับ
โอเค
อา
เอ่อแล้วก็เพราะว่าเอ่อที่เอ่อที่อยากเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยากไปประเทศฝรั่งเศสเพราะว่าผมพูดฝรั่งเศสได้เลยที่โรงเรียนเรียนภาษาฝรั่งเศสเลยเคมี
อา ค่ะ
biology อันนี้ทุกเป็นภาษาฝรั่งเศสเลยไป
อืม
โอ้โฮ
ประเทศฝรั่งเศสมาเลยมีภาษาฝรั่งเศสเก่งมาก ที่เพื่อนของแม่เขาบอกว่าเอ้ยแซมไม่ไปฝรั่งเศสคุณจะไปยุโรปอีกสามสิบปี
อืม
อืม
อ่าไปเอเชียหรือ South America หรืออะไรเลยผมดูเลยมีที่เอเชียมีประเทศไทยเลยประเทศไต้หวันเลยรู้จักประเทศไทยเป็นร้อนมากเลยคนแคนาดาเราชอบร้อนเพราะว่ามีหนาวมากที่แคนาดาเราชอบร้อน
ครับ เออ อืม
อืม
แล้วก็มาที่นี่
อืม
อืม
ก็คือว่าประเทศแคนาดาเนี่ยมันจะมีหิมะ แล้วก็หนาวกว่าเมืองไทยเยอะมากนะครับ
เออ
เหมือนเราแหละ เราร้อนเราก็อยากไปที่เย็นนะครับ เขาก็เย็นก็อยากมาร้อน
เออ เออ
ใช
เป็นการแลกเปลี่ย่นกันอ่า
ใช่ๆ <chuckles>
Have you ever eat Thai food?
ใช่กินมาก
What food that you favorite?
เอ่อชอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำมากมากมาก
โอ้ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ใช่ใช่
<chuckles> จะต้มยำ
Spicy เผ็ดนะ
อืมโอ้ใช่ชอบเผ็ดชอบเผ็ดชอบเผ็ด
โอ้โฮ
เลยก็ชอบกินส้มตำเหมือนกัน
เคยกินปลาร้าไหม?
ส้มตำ
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่ <laughs>
<chuckles> ชอบกินส้มตำ แต่ไม่กินปลาร้าใช่ไหม
<laughs> อืม ครับ
อา
สิ่งที่ชอบในประเทศไทย What thing that you favorite about Thailand?
อืมไม่
People, food or culture?
ชอบคนไทยมากมากมากดีใจมากใช่สวยดีใจ
เอ๋ ชอบคนไทย สวยใช่ไหมสวยเอ๊ย
ใจดี
ใจด
<laughs>
ี
อาใจดี
ใจดี
อ่ะอ่าใช่ชอบมากผู้หญิงสวย
ครับ ผู้หญิงสวย
ผู้หญิงสวยเอ๊ <laughs>
นะครับ อา แล้วก็อาหารอร่อย
อร่อยมากอร่อยมากมาก
ครับ อา นี่ก็เป็นที่มานะครับ อีกหนึ่งเรื่องเห็นใส่เสื้อว่ามีบริจาคเลือดด้วยนะครับแต่ขอถามก่อนว่าอันนี้เป็นเสื้ออะไรครับ?
อืม
อ่าอันนี้เป็น blazer เลยเอ่อนักเรียนแลกเปลี่ยนทุกคนของโรตารี่เขามี blazer เลยถ้าเป็นเออเลยใส่ใส่พินเลยอีกสองปีผมกลับแคนาดา
เออ ครับ
เลยดูนี้จะจำได้ที่เวลาอยู่ที่ประเทศไทย
อ๋
แล้วก็ like
อืม
อ
มีมีพิมพ์บริจาคตรงนี้มีบราซิลเลย
ครับ โอ้โฮไปหลาย
เห็นมีการ์ตง
ใส่ใช่
ที่
การ์ตูนอะไร
อืมใช
เออ
<laughs> เห็น่นะคะเนี่ย เออ
<chuckles> อัน
อันนี้คืออะไรครับ?
นี่คืออะไรคะ?
<chuckles> อันนี้เขา เขาไป เอ่อ ที่ ที่วังทอง ที่ ที่เรือนจำผู้ต้องขังหญิงอะค่ะ
อ๋อ เหรอคะ
อ๋อ
ก็ ก็ไปนั่งประดิษฐ์มา
ออ๋อทำเอง
ครับ
อันนี้ทำเองแซมทำเอง
ทำเอง เขาทำเองค่ะ ประดิษฐ์มาแล้วก็จะมีร้อย ๆ ๆเขาก็ร้อยไปเรื่อย
อืม
ๆ จริง ๆ มันจะสั้นนิดเดียวนะคะ ทีนี้
เออ
บอกว่าแม่วิไม่บอกให้หยุด <chuckles>
<laughs> ร้อยไป
<laughs>
เขาก็เลยร้อยไป
เรื่อย
เออ
เรื่อย
เออ อันนี้ทำเอง
เออ
นี่ทำเอง
<chuckles> ทำเองค่ะ
อืม
ครับ
อืม
โอ้
ค่ะ
Who is give you Thai name อ่า บดินทร์เดชา
แม่
อ๋อ ความหมายเป็นยังไงครับ สำหรับชื่อบดินทร์เดชาในภาษาไทย?
คือบดินทร์เนี่ยแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่
อืม
ตอนแรกก็มีให้เขาเลือกหลายชื่ออยู่นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ให้ความหมายจะมีอยู่ชื่อหนึ่งซึ่งเป็นชื่อเหมือนกำลังแสดงหนัง แต่เป็นชื่อคล้าย ๆ สัตว์ เขาบอกเขาไม่เอา เขาจะเอาชื่อนี้
อ๋อ
เออ
<chuckles> เขาบอกว่าชื่อเนี้ยมันยิ่งใหญ่
<laughs>
แล้วเขาก็ชอบมากนะคะ บอกว่าชื่อเนี้ยมันเป็นชื่อโรงเรียนด้วยนะ โรงเรียนบดินทร์เดชา เขา
อ๋
อ๋อก็เลยเลือก
บอกเขาอยากไปโรงเรียนเนี้ย
อ
อยากไปดูว่าเป็นชื่อเขา
อืม
อย่างเงี้ย
ก็เลยชื่อบดินทร์เดชา
อืม
แต่เพราะดีนะคะ เห็นว่าน้อง น้องแซมเขาไปบริจาคเลือดเหรอคะ?
สตังค์
อ่า อ่า Have you ever donate your blood?
อ่าที่แคนาดาไม่เคยเลยที่ประเทศไทยไปสี่ครั้งแล้ว
อื
อ๋อ
ม
Where did you go?
อ่าไปลวดนกไหม
ตรงตรงไหนบ้าง
ไปเป็นเลือดตรงไหน
อา
อ๋อถนนพระองค์ดำหรือเปล่าตรง
ไปบริจาคเลือดตรงไหน?
ถนนพระองค์ดำค่ะ
นั้นหรือเปล่า อ๋อ
ค่ะคือคือจริงๆ
ศูนย์บริการภาคเก้า
อืมภาคเก้า
ครั้งแรกของเขาเนี่ย เขามีเพื่อน อ่า น้อง น้องไอติม น้องไอติมเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ไปอยู่
อืม
อืม
ที่แคนาดาแล้วก็รู้จักกับแซม
อาคนไทยไป
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วน้องไอติมเขาก็ขึ้น ขึ้นในเฟซค่ะว่า มีคุณปู่ของเพื่อน
ค่ะ
อืม
กำลังป่วยหนัก ต้องการบริจาคเลือดกรุ๊ป
อืม
โอ อาร์ เอช negative ซึ่งเป็นกรุ๊ปของฝรั่งอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะจะหายากมาก
อืม
สำสำหรับเลือดกรุ๊ปนี้นะคะ
อืม
อืม
อ่า แซมเขาก็อ่าน
แซมก็เลยไปบริจาคใช่ไหม
ค่ะเขาเห็นเขาก็สนใจ
อืม
เขาก็ เอ๊ะ เขาจะเช็คได้ยังไงว่าเขาเป็นกรุ๊ปอะไร ติดต่อกลับไปทางแคนาดา ถามคุณพ่อคุณแม่เขานะคะว่า
อืม
เขากรุ๊ปอะไร ขอ ขอไปเช็คได้ไหม อย่างเงี้ยค่ะ พอไปเช็คได้ก็อายุก็ สิบเจ็ด
อืม
ผู้ปกครองก็อยู่แคนาดาโอ้ก็ต้องไปทำหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ
อืม
เนาะ
กว่าจะเขาก็จะได้บริจาค
สุดท้ายก็ได้ บ บ บริจาคมา สี่ ครั้งนะครับโอ้โฮ
ใช่
Perfect
ลองถามครั้งแรกดูสิคะว่าบริจาคครั้งแรกเป็นยัง
เป็นยังไง
เออ
ไง
เจ็บ
How do you feel the first time?
เออครั้งแรกไม่สบายเลยไม่สบาย
ไม่สบายเลย
<laughs> Excited, right?
ไม่ความกลัวมีความกลัว
<laughs> อ๋อ กลัว
แล้วก็ครั้งสองสี่สบาย
อืมกลัว
อืม
สบาย
เออครั้งแรกจะแบบนี้ครั้งต่อไปก็สบายสบายละ
ครับ
อือหือ
อ่ะเราถามต่อที่ว่าจะไปต่างประเทศจะบริจาคอีกไหมกลับไปที่แคนาดาแล้ว
อืม
อือหือ
If you come back your hometown, you will do that?
ใช่โอ้ยใช่ได้ไปกับเพื่อน
Good เออดีมาก
เออ
ๆนะครับ
นี่ดูภาพดูภาพโอ้โห
นี่นะครับ
เฮ้
คือน้องแซมเนี่ย
อันนี้ที่โรงเรียน
อ่าไปที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่โรงเรียน
เอ่อ What school that you study?
โรงเรียนจานครองครับ
อ๋อ จาตุกรองใกล้ๆ
อืม
นะครับ
ค่ะ
โอ้โฮ
อันนี้ครั้งแรกค่ะ
อ๋อครั้งแรกใช่ไหมตอนนี้
เป็นลมเห็นไหมคะ
เป็นลมเลยเหรอ
<laughs> ใช่
ใช่
<laughs>
ครั้งแรกเขา
อืม
เห็นเลือดเสียเลือดเยอะคงจะเออเป็นลม
ค่ะไม่ไม่ ไม่ชอบเข็มอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะไม่มองเลย
อืมอืม
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็ชิล ๆ
อืม
อืม
แต่ทำให้เพื่อนเขาซึ่งเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาจากต่างประเทศก็ตามกันไปบริจาคนะคะ
เนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เขาเหมือนเป็น represent เป็นตัวแทนของต่างชาติที่แบบอยากมาทำความดีในไทยนะครับ ก็เห็นแล้วก็ยกย่องนะครับ บางทีคนไทยเองก็กลัวเข็ม
อืม กลัว
แต่อันนี้เป็นคนต่างชาติมาเนี่ยนะครับ อา ท้ายนี้อยากจะถามว่าทำอย่างไรที่อยากให้คนไทยเนี่ยไปฝึกภาษาอังกฤษ How to practice English for Thai people?
เออที่ใช้ภาษาอังกฤษ like
ใน
โทรศัพท์ของผม
อืม
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย
อ๋อ
เลยถ้ามีคนที่เข้าใจภาษาไทยผมพูดภาษาไทยอ่าแล้วเขาชอบพูดพูดภาษาอังกฤษกับผมเพราะเขาอยากเรียนภาษาอังกฤษ
อา อืม
อืม
แล้วก็ just ใช้ภาษาอังกฤษถ้าอยากเรียนพูดภาษาอังกฤษเลยควรจะพูดผิด
อืม
เออผมเรียนภาษาไทยผมพูดผิดทุกที่เลยแม่เลยคนอีกเขาว่า เขาบอกโอ้แซมไม่ไม่ใช่นี่พูดนี่อันนี้ดีกว่าแล้วก็
อืม
ถ้าทำนี่ทุกวันจะเรียนมาก
อืม คือมันต้องพูดบ่อยๆนะครับ
อืมใช่
แล้วมันก็จะใช้ได้ แล้วก็คนไทยอะเป็นอย่างหนึ่งคือโรคกลัวความด่าว่ากระแดะ คนไทยเนี่ย ถ้าใคร ถ้าเราไปเข้า
อืม
ร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วสมมุติว่าซื้ออะไรที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วพูดสำเนียงชัดเนี่ย คนข้าง ๆ จะหันมาแล้วมองด้วยสายตาแบบเนี้ยนะครับแต่
มอง อืม
แต่ว่าอย่าง อย่างฝรั่งเนี่ย เรามีการสอนยังไงให้เขาแบบออกเสียงชัดโดยที่เราก็ไม่ได้มองเขากระแดะครับ ต้องถามท่านนายกอะครับ
อืม
มีการสอนสำเนียงอะไรยังไงบ้าง
สำเนียงภาษา
อืม
ภาษาไทย
ภาษาไทย
สมมุติว่าภาษาไทยเนี่ย อย่างคำว่ามา ถ้าเราพูดต่ำมันก็จะกลายเป็นหมา
อา
ถ้าเราพูดสูงก็จะกลายเป็นม้า ในเรื่องของสำเนียงน่ะ
เออ
เราสอนชาวต่างชาติอย่างไรบ้างอะครับ ในฐานะที่เคยเป็น Host อย่างเงี้ยครับ
คือจริง ๆ เอ่อ ฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมีสำเนียงเพี้ยนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
อ่า บางทีก็ ก็ทำให้มันสนุก
อืม
เช่น
อา
อ่า แม่วิสวยไหม อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบซวย
อา
บอกไม่ใช่
อา สวย สว
<laughs>
<laughs> สวยนะไม่ใช่ซวย
ย
เอ
<laughs> พู
<chuckles> ก็
อ
ดสวยสิคะแซม สวย
ไม่ <laughs> สวยมาก
<laughs> อา คุณสวยมาก
เออ
อาได้
เออก็ก็
เดี๋ยวนี้สวย
อยู่
ยังได้ยังได้
แล้วค่ะถ้ามาใหม่
เนี่ย
ๆ ก็จะออกสวยไม่ค่อยได้
อืม เอออ๋อ
อะไร
ตอน
เออ
เงี้ยค่ะ
นี้ได้สวยชัดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อา ตอนนี้ไม่ซวยแล้วนะครับ
อืม
สวย
<laughs> พ
<laughs>
<laughs>
อ ก็ ก็จะจำได้ว่า
อืม
เอ่อ ความหมายของคำว่าซวยกับความหมายของคำว่าสวย
อืม มันต่างกัน
อ่ามันต่างกัน
อืม
นะ
ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
อืม Between unlucky and beautiful right อ่า
ใช่
สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะถามท่านนายกว่า หากว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะเป็น Host เนี่ย จะต้องมีวิธีอะไรยังไงบ้างในการรับชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาดูแล อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำ
ครับ
สำหรับคำถามนี้ ซึ่งนับว่าเป็นคำถามที่ดีมาก
อืม
อ่า ชาวพิษณุโลกท่านใดนะคะ สนใจที่อยากจะมาเป็น Host หรือว่าเป็นครอบครัวอุปถัมภ์
ค่ะ
ให้กับนักเรียนแลกเปลี่ยน
อืม
อ่า ของสโมสรโรตารี่เนี่ย เอ่อ ก็สามารถที่จะอาสา
อืม
อาสาเข้ามาดูแลเขาได้นะคะ ก็เหมือนเลี้ยงลูกคนหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าการเลี้ยงลูกฝรั่งเนี่ย ก็
<chuckles>
<laughs> ก็จะต่างกับ เอ่อ ลูกคนไทยบ้างนะคะ
คนไทย
วัฒนธรรมเขาจะต่างกับเราเยอะมากค่ะ มาแรก ๆ การปรับตัวก็ค่อนข้างจะต้องสูง
อืม
ทั้งเราและทั้งเขา
ครับ
ค่ะ ทั้ง ทั้งเด็กและทั้งครอบครัวค่ะ ก็ เอ่อ สอบถามได้นะคะ สอบถามมาทางสโมสรโรตารี่พิษณุโลกได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ยินดีที่จะ
อืม
เอ่อ สนับสนุนให้เป็น Host เอ่อ อาจจะได้ประโยชน์ตรงที่ว่า อ่า ถ้าเรามีลูกที่อยากจะฝึกใช้ภาษา
ค่ะ
ก็จะได้ส่วนนั้นด้วยแต่ก็
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการ
<coughs>
เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แลกกันค่ะ
ครับ
วัฒนธรรมเขา วัฒนธรรมเรา อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือไม่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสมาชิกใน Rotary ก็สามารถเป็น Host ได้ใช่ไหมครับ ถ้า ถ้าเราปรึกษาคุณสมบัติอะไรแบบนี้
อะค่ะ สามารถ เอ่อ เป็นได้ค่ะแต่ว่าโดยหลักแล้วก็คือเด็กอะจะต้อง
ครับ
เอ่อ ไปประชุมที่ ที่สโมสร เพราะฉะนั้น Host ก็ต้องพาไป
อ๋อต้องไป ต้องไปร่วมด้วยครับ
อ่า ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกอาจจะไม่ค่อยสะดวก
ครับ
อืมค่ะ
เอ่อแต่ก็ไปนั่งประชุมด้วยได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยินดี
อืม
หรือว่าลูกอยากจะไป ต้อง จำเป็นต้องเป็นสมาชิกไหม ก็ไม่จำเป็นค่ะสามารถ
ครับ
สามารถเป็นได้
อืม
ช่วงนี้ก็กำลังรับสมัครนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
โอ้ เป็นโครงการดีมาก
ค่ะตอนนี้น้องแซมเขาทานอาหารไทยได้หลายอย่างไหมคะเนี่ย?
ๆ
ไ
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้เลย
ไม่ได้
อ๋อ ทาน ด <chuckles> อา
อ๋อ
อาหารไทย
<coughs>
เอ่อ สามารถทานได้ค่ะ เขา ชอบ
What Thai food that you can eat?
โอ้ที่กินได้เออ
Yes.
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
ถ้า
<laughs>
ถ้ามีอาหารเป็นผู้ชายถ้ามีอาหารผมกิน
<laughs>
โอเค อะไรที่กินได้หมดนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเลือกนะครับ
อืม
อืม
<laughs> เอาวันนี้ก็ดูแล้วจะหมดเวลาแล้วนะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับท่านนายกรับเลือกก็น้องแซมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ขอบคุณมาก Thank you for joining us.
ขอบคุณครับขอบคุณ
Nice to meet you, Sam.
แน่
โอเค
<chuckles> ค่ะ วันนี้หมดเวลาสองแควยามเช้าค่ะ เราทั้งหมดพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ